เห็นพี่เหน่งกอดแม่วันนี้เมย์ก็รู้สึกคิดถึงแม่มากเลยนะ
โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่
ส่ง อ่า เหมือนช่อดอกไม้ ไปให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ ก็คือ แม่นกนะคะ แม่นกน้อยพิษณุโลกแล้วก็ อ่า แม่ทิพย์นะคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคร
วันันี้วันแม่นะคะ
บ
แต่ลูกอยู่ในท้อง
พา พาคุณแม่มือใหม่
อย่า
พาคุณแม่
ลูกยังไม่คลอด
คุณแม่ มา
คุณแม่ท้องแก่เหรอ
ทานอาหารนะฮะ ที่ร้านมะนิลาอำนาจเจริญนะฮะร้านนี้
พอดีแม่กับพ่อก็ไปอีกงานหนึ่งนะคะไปอีกสองงาน
อืม ใช่
วันนี้
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเดินทางไปงานที่สอง พาคุณแม่ <laughs> ไปเดิน
คุณแม่เริ่มแก้มบวม
ครับผม วันนี้ก็วันแม่นะ เอฟ ซี เมย์มาทานอะไรเนี่ย
นี่แม่ แม่ก็กินเยอะ
มาทานอะไร
อยากกินปิ้งย่างกับน้ำส้มคั้น
อ๋อ ปิ้งย่าง ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งครรภ์มาเนี่ย รู้สึกว่า อ่า มากินแบบนี้ไม่บ่อยครั้งนะฮะ
นานๆที
นานๆทีนะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะว่าต้องควบคุม
อืม
เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ที่เนี่ยที่อำนาจเจริญก็มีแบบอาหารอย่างนี้ด้วยนะ จะบอกว่าชาวต่างชาติก็มาทานกัน
อ่า
มาทานกันเยอะนะ พวกเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่ค่อยรู้แล้วนะว่ากินยังไง อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ โปรโมชั่นเฉพาะคุณแม่
อุ้ยดูสิคุกกี้เป็นรูปมังกร
มาใหม่ด้วย มาถูกวันนะเนี่ย
พอดีเลย คนละอันไง
เออ เซลเมย์ต้องทานสองอันใช่ไหม เพื่อให้เพื่อให้ส่งไปที่ท้อง
มังกรคู่ <laughs>
โอ้มาถูกวันนะเนี่ย
น่ารักอ่ะพี่หนึ่ง เจ้าของร้านนะคะ ทำคุกกี้รูปมังกร แล้วคือให้มาสองอัน
เออพอดีเลยอ่ะ
พอดีกับแฝด
เอ๊ะหรือว่าเขารู้ว่าเราเป็นแฝด เราก็ไม่ได้บอกเขานะ
ไม่ได้บอกแต่จริงๆหนูเป็นเพื่อนกับน้องสาวเจ้าของร้าน
เหรอ
ไม่ได้เป็นเพื่อนหรอกเป็นเหมือนกับ
เพื่อนในเฟซ
เคยไปเล่นโยคะด้วยกัน
อ๋อ
จิอ๋อ
อะไรนะเมย์
เมนูใหม่
เมนูใหม่
กินกับกุ้ง
มีเมื่อกี้ก็มีขนมให้ทานนะ เอฟ ซี สำหรับวันแม่
ใช่คือวันนี้เป็นวันแม่
โอ้ยังอุ่นๆอยู่เลยอะ ร้อนๆเลยอะ แล้วก็
พี่หนึ่งไม่ชิมเหรอ
อ่ะให้เมย์ทานดู
อร่อยอยู่นะ
มักกะโรนีผัดมันกุ้ง
เป็นไง
โอ้โหแซ่บ นี่ เมนูหลักยังไม่มานะ
อืม
จะอิ่มแล้วอะ
กระทะมาแล้ว
กระทะมาแล้วเหรอ โอ
อื้
กระทะแบบนี้นี่เอง
ม
คือเนยวางไว้ไว้อย่างนี้เลยเหรอเมย์
อันนี้ชีสอันนี้เนยกับกับข้าวโพดแล้วก็อันนี้เป็นไข่ตุ๋น
อ๋อชีส อ๋อเออเออ อันนี้ไข่ตุ๋น ข้างๆเป็นไข่ตุ๋นนะฮะนานๆมากินทีนะ เอฟ ซี ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สอง
สำหรับพี่เหน่ง
ตั้งแต่อยู่อำนาจจะสำหรับผมนะ
แต่เมย์มาบ่อยกว่า
เมย์นะคือเขาจะมากับเพื่อนคือเมย์นะจะมากับเพื่อน
เอาเลยค่ะ อ่าฮะ
ก็คือเพื่อนกลุ่มโยคะ วางไว้อย่างนี้ป่ะ
อ่า
เอาเป็นแผ่นๆใช่ไหม นี่นะ
สลับสลับรสชาติ
สลับอ๋อสลับรสชาติอย่างนี้ นี่ ผมเนี่ย ก็ไปไปกินแต่เนื้อย่างแบบร้านทั่วไปแบบบุฟเฟ่นะฮะ
คือจะบอกว่าวันเนี้ยวันแม่คิดว่าร้านหมูกระทะทั่วไปอ่ะคนน่าจะเยอะมาก
อ๋อนี่จริงใช่ใช่
เพราะว่าอำนาจเนี่ยคือเมืองแห่งหมูกระทะ
เมืองแห่งหมูกระทะคืออำนาจเจริญ อุ้ยหอม ฟักทอง ทำไมไม่เราเราไม่เทไปเลยนะ
ไม่ต้องเยอะ
เออเอาไว้อย่างนี้ก่อน
ค่อยๆย่างอืม
รอบหนึ่งนะ เอฟ ซี เอารอบหนึ่งก่อน
อืม
เดี๋ยวรอบที่สองหมด ชีสพี่ว่าออกก็นี่ดีกว่า
ไม่เอาไว้ตรงนั้นแหละมันจะเหลวๆเราก็จิ้มกินเลย
เหรอ อ๋อ เราก็ตักใส่อย่างนี้เหรอ
เออ กินกับเครื่องเคียงนี่ไง
อ๋อโอเค อันนี้เขามีกรรไกรให้ด้วย
ใช่เอาไว้ตัด ตัดหมูที่สุกแล้วอ่ะเป็นชิ้น
อ๋อ หอมมากเลย
ๆเชฟเชฟมาเอง เชฟมาเอง เชฟเหน่งผู้เป็นหวัดเนี่ย
อ่า
ทำไปจามไป ใช้วิทยายุทธ
ดีดีดีอ๋อตรงนี้มันคือเอ่อถ้วยชีสใช่ไหม
ใช่
อ่า เอฟ ซี เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เอฟ ซี ก็คือตักมาแบบนี้ เดี๋ยวเอาสักหนึ่งชิ้นนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไป
ด้วยเหรอ
แล้วพอพอตัวขึ้นมาปุ๊บมันจะอย่างนี้
อือหือ
แล้วก็พลิกว้าบนี่เห็นไหม
<laughs>
ฮะ นี่ ปึ๊บ นี่
ปกติคุณพ่อไม่เคยกินหมูเกาหลีนี่เคยกินหมูกระทะ
เห็นไหมมันยืดจริงๆว่าเป็นเป็นเมลแล้วเนี่ย โอ้เมื่อไหร่มันจะสุดสักทีเนี่ยแม่โอ้
เหมือนได้กินพิซซ่า
ตกไปแล้ว โอเค
จิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มใช่ไหม น้ำจิ้มอยู่ไหน
นั่นน่ะอะไรอะไรก็ได้อ่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้อันไหนก็ได้โอเคมันต้องมีกระกระเทียมเนี่ย
เอาเลยกระเทียม
นี่อย่างนี้โอเคอันนี้ก็ได้อ่ะ
อ่ะอือหือกลิ่นกระเทียมทั้งคืน
อืมอร่อย
อืม
มีชีสด้วย อ๋อชีสมันจะเป็นอย่างนี้ ยาวมากเลย
ตอนนี้ก็ทานเสร็จแล้วนะคะอิ่มมากเลย
ครับผม วันแม่นะฮะ
มาทานเนื่องในวันแม่นะคะ สิบสอง สิงหา ก็จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เอ่อ พี่ๆ เอฟ ซี ลุงลุงป้าป้าก็อาจจะเป็นแม่ของใครหลายๆท่านเนาะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในสถานะแม่เนี่ย ก็มีอยู่หลายบทบาทนะ บางคนอาจจะมีแม่เป็นคุณยาย เป็นคุณย่าอะไรอย่างงี้ก็มีนะ หรือเราไม่ใช่ญาติกันแต่เราก็นับถือกันเป็นแม่เป็นลูกก็มีเนาะ
อืมฮึ
อย่างจะมีสองท่านนะคะที่ เมย์กับพี่เน่งเนี่ยส่ง อ่า เหมือนช่อดอกไม้ ไปให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ
อืม
ก็คือ แม่นกนะคะ แม่นกน้อยพิษณุโลก แล้วก็ อ่า แม่ทิพย์นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็น ท่านทั้งสองนะเป็นแม่ที่เป็นเหมือนกับ ผู้ให้ให้มาตลอดเนี่ยทำให้เมย์กับพี่เด่งเนี่ยรู้สึกว่าหาจังหวะที่จะให้ของขวัญท่านน่ะ
อืม ยาก
ยากยากพอสมควร
เพราะท่านไม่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 รับของ จากเรา
<laughs> ให้อย่างเดียว
<laughs> ใช่
ให้มาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำให้เมย์เนี่ย ปุ๊บ
ได้โอกาส
จังหวะ ได้โอกาสวันศุกร์ที่เก้าที่ผ่านมานะคะ สิงหาเนาะ
อืม
คือเนื่องจากเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยเป็นวันหยุด เอ่อ เมย์ก็เลยกลัวว่าร้านดอกไม้เนี่ยจะหยุดด้วย เมย์ก็เลยหาร้านดอกไม้ในพิษณุโลกนะคะ
อืม
ก็เจอร้านหนึ่งซึ่งเขามีการทำ ดอกไม้ที่มันเป็น พวงมาลัยเงินนะคะ ที่เป็นแบงค์ห้าสิบ อ่า ก็ได้บอกให้ร้านเนี่ยไปส่งให้แม่นกน้อยนะคะ กับแม่ทิพย์นะคะ ด้วยซึ่ง ก็ อ่า
เซอร์ไพรส์ผู้ใด
เซอร์ไพรส์ ท่านทั้งสองก็ส่งข้อความมาว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนจะน้ำตาไหล <laughs> ก็เลยอ่า
ไปถูกวันพอดี
พอ ใช่ในใน
ถูกวันเพราะว่าเป็นเป็นเป็นตอนที่จัดพิธีงานพอดีเนาะ
ใน ค่ะเก็บเก็บได้เลย ในอ่าคนแรกนะคะแม่แม่นกเนาะ เพราะว่าอ่าโทรติดก่อน ทางร้านเนี่ยโทรติดก่อนก็เลยได้ไปส่งให้แม่นกน้อยก่อนนะคะ อ่าทางร้านเนี่ยก็ส่งรูปหนึ่งมาให้เมย์นะเมย์ก็เซอร์ไพรส์กว่าก็คือ เหมือนทางร้านอะไปส่งตอนที่แม่นกน้อยอยู่หน้าพิธี
พอดีเลย
พอดีซึ่งอยู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ด้วยเนาะตอนแรกก็เซอร์ไพรส์อยู่แล้วทีนี้ แม่นกนะคะก็มีคลิปเนาะในวันในวันงานด้วย
รู้สึกดีใจพอดี
เออ อืม คนที่สองนะคะเป็นแม่ทิพย์นะคะ อ่าทางร้านเนี่ยก็ไปส่งให้แล้วก็ได้ถ่ายรูปมาเนาะแม่ทิพย์ก็เลยบอกว่าพอรับ
อืม
รับดอกไม้จากทางเมย์กับพี่เหน่งแล้วอ่ะเราก็อ่านข้อความก็รู้สึกน้ำตาไหล <laughs> น้ำตาไหลทำให้เพื่อนร่วมงานนะคะตกใจว่า เป็นเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าตัวเมย์กับพี่เหน่งอ่ะอยากจะให้ของขวัญ กับทั้งสองท่านนี้มานานแล้วนะคะแต่หาจังหวะ ยังไม่เจอเจอจังหวะนี้แหละ
อืม
ได้ให้พอดีแม่นกกับแม่ทิพย์เนี่ยก็เหมือนเป็นแม่ในดวงใจใครหลายๆคนนะคะอืมที่แบบว่า หลายหลายคนมากนะคะนับถือเป็นแม่เนาะหนึ่งในนั้นก็จะมีพี่เหน่งกับเมย์ด้วยนะคะ
ใช่ใช่
ก็ยังคิดถึงเสมอนะคะถึงไม่ได้ไปหาแต่คิดว่าคลอดเบบีออกมาเมื่อไหร่เนี่ย ยังไงก็จะได้พาเบบีไปกราบท่านทั้งสองอยู่ดีนะคะ
พาไปกราบท่าน ครับ ก็ขอให้แม่นกกับแม่ทิพย์นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเนื่องในโอกาสวันแม่นะครับก็ขอให้แม่ทิพย์แม่นกนะครับสุขภาพแข็งแรง
อืม
แล้วก็ อ่า
แม่ๆอีกหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องเมเดย์
แม่แม่อีกใช่ อายุ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อืม
เมื่อเช้าแม่ก็บอกผมอยู่ว่าเอ่อชีวิตเราคนเราเนี่ยคือสำคัญคือเรื่องสุขภาพ
อืม
นะครับ
ตอนนี้ป่วยอยู่
ตอนนี้ป่วยอยู่
คือพี่เหน่งเขาจะแพ้ฝุ่นนะคะแต่ว่าบ้านเนี่ยก็ต้องเคลียร์เพราะว่าของเยอะมาก
<laughs> ใช่
ก็เลยต้องผชผจญภัยกับฝุ่นเยอะพอสมควร
ก็สักพักหนึ่ง ผมว่าน่าจะเคลียร์เสร็จน่าจะสบายขึ้น เพราะว่าเป็นคนที่แพ้ฝุ่น
ใช่
อ่าตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ เอฟ ซี ก็ ประมาณนั้น
ค่ะ
ขอให้แม่แม่
ส่วน
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีเงินมีทองใช้ตลอดไปนะครับ
ส่วน วันนี้เป็นวันแม่นะคะเมย์ก็ได้อวยพรวันแม่เมย์ส่งไปที่ฟินแลนด์เรียบร้อยแล้ว เห็นพี่เหน่งกอดแม่วันนี้เมย์ก็รู้สึกคิดถึงแม่มากเลยนะ
โอ้ โห
<laughs> <laughs> ก็ได้ได้อวยพรแม่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คิดคิดเรื่องแม่อยู่
อ่า
อืม
โอเค
แม่เมย์เขาก็จะเป็นสไตล์เหมือนตามใจลูกนะคะ อ่า จะไม่ค่อยมี moment สู้ชีวิตเท่าไหร่ของเมย์นะ แต่แม่น่ะมี <laughs> ของแม่ถ้าถ้าแม่เลี้ยงเมย์มาก็คือ ส่วนมากตามใจแล้วก็ เหมือนกับว่าเรียนจบมาเนาะก็ อ่าทำงานปีนึงแล้วก็บอกแม่ว่าอยากไปผจญไปภัยที่ต่างประเทศนะคะ แม่ก็เป็นสปอนเซอร์หลักที่สนับสนุนเราในทุกๆเรื่องที่ที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นเราก็อยากจะไปเนาะ
ก็แต่ละครอบครัวก็มีสไตล์การเลี้ยงลูกที่ต่างกันนะฮะ เอฟ ซี มันก็ไม่ตายตัวหรอก
อ่า
ไม่เหมือนกันหรอก
ก็บอกแม่ว่าอยากไปผจญภัยที่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
แม่ก็ได้ไปเนาะไปแล้วก็เนี่ยแหละมาเจอสามี
ที่นิวยอร์กนะฮะ
<laughs> มาเจอพี่หนึ่งนะคะก็ได้แต่งงาน
โอเค
อยู่ด้วยกันเนาะเออจริงๆมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะตอนที่เมย์รำอ่ะ แล้วเหมือนมีคนบอกเมย์ว่าเมย์อะจบวิทย์อ่าจบนาฏศิลป์มา
อ่า
แต่จริงๆอะเมย์อะจบ พอดีว่าเมย์ไปเจอรูปวันนี้
อ๋อ
จริงๆอะเมย์จบวิศวะ วิศวกรรมศาสตร์นะคะสาขาคอมพิวคอมพิวเตอร์ไอทีที่พระจอมเกล้าลาดกระบังมา แต่ทีเนี้ยจะเล่าให้ฟังว่า แม่เนี่ยเป็นคนที่ คอย support เมย์มาตลอดเนาะอย่างเช่นมีคนทักว่าเมย์รำสวยเพราะว่าจบนาฏศิลป์มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะแม่เห็นเมย์บุคลิกภาพไม่ดีแม่ก็เลยส่งไปเรียนนาฏศิลป์เพื่อที่จะให้มี
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
บุคลิกภาพที่หลังตรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม พัฒนาบุคลิกภาพ
ใช่แล้วก็สนับสนุนเรามาตลอดนะจนเรียนจบ จนมามีครอบครัวแล้วเขาก็ยังบอกว่า เดือดร้อนอะไรบอกเขานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมจะได้รับทราบไว้
จะได้ช่วยเหลือ <laughs> ยังช่วยเหลืออยู่
แล้วก็ช่วยเหลืออยู่
<laughs> เพราะว่าอืม
<laughs> ก็คือ อ่า
เพราะว่าแม่เมย์อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอาจจะเงินเยอะกว่าเมย์ แล้วก็มีบั้นปลายชีวิตที่ฟินแลนด์ก็คือเขาจะมีเกี่ยวกับพวกสวัสดิการ
สังคมเยอะ
ตอนเกษียณแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสบาย
ใช่
เขาก็จะ เขาก็จะห่วงเมย์นั่นแหละว่าเออถ้ามีอะไรเดือดร้อนก็ยังบอกอยู่ว่าเขาก็ยังจะช่วยอยู่อะไรเงี้ยขนาดโตแล้วนะ แต่ว่ามาอยู่กับพี่พี่เหน่งนะคะก็ ไม่ได้มีอะไรเดือดร้อน อืม ก็จะประมาณนี้แหละที่จะเล่า
ก็ประมาณนี้นะสิ
moment ของแม่เมย์ให้ฟัง
ครับตอนนี้ก็คัดจมูกอยู่
<laughs>
เมย์จบวิศวะคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ไอที
ผมจบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์
ใช่
เออของเมย์จบจบลาดกระบังของผมจะจบมหิดล
จริงๆเออ
นะฮะ
ใช่แต่ว่าห่างกันสิบสิบสิบสามปี
ก็จะ แต่ว่าเป็นสายคอมเหมือนกันนะฮะ เอฟ ซี
จริงๆทำไมเราไม่เจอกันที่กรุงเทพทำไมเราต้องไปเจอกันไกลขนาดนั้น
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ Mayday Story สวัสดีครับ
ค่ะ
บ้านกันนะ